อ๋อได้เลยค่ะโฮมโปรใช่ไหมคะค่ะรบกวนติดตั้งหน้าบ้านได้ไหมคะแล้วเดี๋ยวยกขึ้นไปเอง
ดิฉันซื้อโทรทัศน์มาใหม่ ตอนนี้คือแต่งห้องใหม่สวยมากเดี๋ยวจะมาโชว์ เฮ้ยทุกคน เมื่อกี้โบทำ
คุณถ่ายตอนย่างเลยเมื่อกี้แต่ว่าการ์ดมันเป็นอะไรไม่รู้มันก็เลยไม่มีฟุตตัวเมื่อกี้อะ
อ่ะ และนี่คือผู้ป่วยของดิฉันในวันนี้ คนครับคน วางไว้เดี๋ยววางไว้ แบบทำไมถึงเลือกที่จะอยู่คนเดียว
ก่อนมันหล่อเลือกได้เนาะ
น้อยคือตัวอย่างของคนที่กลับใจนะแต่งงว่าเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
ถ้าเมาแล้วมันไปได้หมด
สวัสดีตอนหกโมงครึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยเราตื่นเช้าเพราะว่าเดี๋ยวไปตลาดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวรีบมานะคะ และตอนนี้นะคะเราถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเวลาประมาณแปดโมงนะคะ ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้คือเหมือนสิวเนี่ยค่อนข้างเร่งงานโบนะคะ ตรงกรอบหน้าเนี่ยคือโบจะพยายามไม่ค่อยแต่งหน้านะ เพราะว่าคือเหมือนใส่แมสอะทุกคนแล้วก็มันแพ้อะก็เลยแบบหนักเลยอะหน้าวันนี้ก็แพ้เหมือนกันแต่ว่าถ้ารักษาหายแล้วจะมาบอกนะคะ ว่าใช้อะไรบ้างคือตอนนี้คลินิกก็ไปไม่ได้คือถ้าเกิดไปคลินิกเนี่ยอาจจะจบแล้ว แต่ว่าไปไม่ได้ ทุกคนโบเซ็งมากเลยนะคะ
แต่เราก็จะพยายามออกกำลังกายแล้วก็กินน้ำเยอะๆแล้วก็กินวิตามินดีๆนะคะแล้วก็ทายาแต้มสิวดีๆนะ
เดี๋ยวเราจะมาทำเริ่มทำเมนูกันเมนูในวันนี้เนี่ยจะเป็นกุ้งพันเบคอน โอ้โห แล้ววันนี้คือกุ้งของเรา
อ๋อได้เลยค่ะโฮมโปรใช่ไหมคะค่ะรบกวนติดตั้งหน้าบ้านได้ไหมคะแล้วเดี๋ยวยกขึ้นไปเอง
ดิฉันซื้อโทรทัศน์มาใหม่ ตอนนี้คือแต่งห้องใหม่สวยมากเดี๋ยวจะมาโชว์ เราไม่ได้ใช้เบคอนนะทุกคน เราใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นหมูสามชั้นแบบสไลด์อ่ะ เพราะว่าถ้าเป็นเบคอนมันจะมันจะมีความเค็มเนาะ เบคอนมันจะเป็นแบบลมควันมาแล้วไง เราไม่ค่อยชอบกินเราชอบกินอย่างเงี้ยหมูสามชั้นสไลด์อะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นแบบนี้นะทุกคน คือเราจะไม่ได้ใช้เบคอนนะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันจะมีความเค็มอยู่ นี่เป็นกุ้งพันเบคอนแบบนี้นะ เห็นไหมเนี่ยทุกคน นี่ตัดหัวเขาดีกว่านะ นี่ตัดหัวเขาจะได้แบบนี้โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายตอนที่เราเอาไปย่างกัน และในตอนนี้นะคะที่ฉันต้องบอกก่อนว่าสุดยอดอาหารได้อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะย่างให้เขาสุกก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะได้รูปที่สวยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตรงกลางนะคะจะใส่ชีสกับมาม่าเกาหลีนะคะ แล้วก็โปะด้วยไข่ดาวนะคะ จบเลยวันนี้ บอกเลยว่ามันเด็ดมากทุกคนดู
มีน้ำป่ะ
ฮะ
มีน้ำป่ะ
มีนะ
น้ำแก๊ส
เฮ้ยโฮมโปรมาแล้ว ทุกคน ทีวีโบมาแล้ว และนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือห้องของดิฉัน ว้าว ทีวี ทีวีมาส่งแล้ว เดี๋ยวไว้จะทำ room tour นะทุกคน ตอนนี้คือมันแบบว่าค่อนข้างรกนะคะ นี่แต่ภูมิใจทีวีเครื่องนี้มาก ตอนนี้ก็คือทิ้งไว้เขาโหลดอยู่นะทุกคน โหลดแอปอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะ ดิฉันต้องลงไปอัดคลิปแล้วไปแล้ว เฮ้ยทุกคน เมื่อกี้โบทำ
คุณถ่ายตอนย่างเลยเมื่อกี้แต่ว่าการ์ดมันเป็นอะไรไม่รู้มันก็เลย ไม่มีฟุตตัวเมื่อกี้อะ
A few moments later.
โอ้โหและนี่นะคะ โฟกัสเขาโฟกัสเขา เราใส่ตัวซอสบาร์บีคิวลงไปด้วย อ่ะและนี่คือผู้ป่วยของดิฉันในวันนี้ ทนครับทน
อาหารก็ต้องทำโควิดก็ต้องตรวจ
เออ เอาวางไว้เดี๋ยววาง โบจะทำหน้าอย่างนั้นดิ
มาถ้าลุงน้อยเป็นนะโบบอกเลย
โบก็เละอ่ะรอสิบห้านาทีแต่ตอนนี้มัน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 น่าจะแบบ น่าจะมีความหวังนิดนึงฮ่าดิฉันจะมาทำกุ้งต่อตอนนี้คือทุกครั้งที่ตรวจเนี่ยพี่นกน้อยเนี่ยเขาจะไม่รอลุ้นผลนะคะเพราะว่าเขากลัวนะคะเขาก็จะออกไปไหนก็ไม่รู้นะคะออกไปหาที่อยู่ของเขาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำชีสกัน อ่ะคุณน้องน้อยว่าไปว่าไป
มันเข้าห้อง
ตอนนี้ก็ประมาณ
มันเข้าห้องน้ำบ่อยเพื่อนๆ
ตอนนี้ก็ประมาณสิบห้านาทีแล้วก็ยังขึ้นขีดเดียวอยู่คือต้องเข้าใจนิดนึงว่า
สวัสดีครับเพื่อนๆ
ตอนนี้ ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรอ่ะเราก็จะผวาไปโลกนี้หมดเลยจริงๆ
ลุงมีนี่ด้วยนี่เพื่อนๆ
เฮ้ยลุงน้อยไปวางไว้ทุกคนมันน่ากินมากเลยทุกคนไหนลองบอกสิว่ามันน่ากินไหมตรงกลางนะคะก็จะเป็นชีสฟองดูที่แข็งแล้วนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไข่ดาวนะคะแล้วก็จะเป็นมาม่าเผ็ดนะคะเกาหลีนะคะไหนดูซิลุงน้อยกี่ขีด
เจ็ด
เจ็ดขีดเลยเหรอมันจะเยอะไปนะ
เพื่อนขึ้น ขึ้นเจ็ดขีดแล้ว
เจ็ดขีดเลยเหรอ
อ่าแสดงว่าพ่อโควิดอย่างเนี้ย
วางดีๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมันไหลแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจอีกนะ
คือทุกคนถ้าเกิดเขาบอกว่าให้หยดน้ำสามหยดอะทุกคนต้องหยดน้ำสามหยดจริงๆนะเพราะว่าไอตัวหยดอะโบเคยแบบกลัวว่าน้ำมันจะไม่ออกหรืออะไรเงี้ยไปหยดเยอะ
พอหยดเยอะปุ๊บอะมันไหลย้อนกลับ
แล้วมันก็จะมาเป็นแบบเหมือนเหมือนขีดให้เราสองขีดอะเนาะตอนนั้นอะเคยทำแต่ว่ามันจะเป็นแบบมันจะไม่ใช่ขีดตรงอะทุกคนมันจะเป็นรอยน้ำไหลอะเราก็ผวาตัวอีกรอบ
เพราะฉะนั้นสามหยดก็คือสามหยดจริงๆกินได้เลยไหมอ่ะมันกำลังจะปุดแล้วเนี่ย
กินไปน้ำตาจะไหล
วันนี้ new high นะลุงน้อยอีกแล้วไม่วันนี้ new high เท่าไหร่ลุงน้อยไหนบอกเพื่อนๆหน่อย
หน่อยเดียวเพื่อนๆสองหมื่นสองแล้ว
โอ้ยสองหมื่น
สองหมื่นแล้ว
สองหมื่นไม่ถึงสองหมื่นสองที่สุดอ่ะ อุ๊ย โบกินแล้วนะโบไม่ค่อยสนใจอะไรอ่ะหิว
มืดลงก็เงียบถนนไม่มีรถวิ่งเพื่อนๆอร่อยครับ
อย่างนี้นะ
ตรวจเสร็จลุงก็ไปโอลิมปิกแล้วพวกนี้
เกลือ
เขาให้ไปปิดเลยเพื่อนๆนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นโทรมาเมื่อวาน
บอกให้ลุงน้อยไปปิดเหรอ
น้อยปิดให้หน่อยไม่มีใครปิด
ทำไมเขาไปไหนกันหมด
กลับบ้านก็จะหมดแล้วมั้งอ่ะ
อือตรงกลางกันฟองดูชีสนะสนใจอาหารหน่อยพี่
นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นที่ชื่อโมโกมุสุโมโนโนกาตาริ
เอาดีดี
จิโนมัสุโมโนกาตาริชื่อเขานายก
อืม
เฮ้ยมันจะขึ้นมาเด้อ
อือหือ
ที่ว่า
น้อย
จะเรียกทำไมแล้ว
โบสาบานว่าโบไม่เคยคิดว่ามันเก่งขนาดนี้พี่เนมพี่เนมพี่เนมได้ยินโบป่าวะพี่เนมเฮ้ยเขาไม่ได้ยินโบเหรอ
โบเกลือมาใส่หน่อยนะ
มันต้องจิ้มชีสก่อน
อ๋อ
อือหือทุกคนโบต้องขออนุญาตเอาไอ้ตรงนี้ออกนะหืมชีสไหมวะ
เฮ้ย
น้อยกินอย่างนี้กับชีสโคตรอร่อย
กินเป็นที่ไหนอ่ะ
อืม
กินคุ
แกก็ยังห่วงสองขีดแกอยู่ไม่ให้โบอย่างเงี้ยเพราะอะไรว่าโบค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าเขาอยู่ในห้องคือการที่คนเราติดอ่ะมันต้องไปประสบเหมือนแบบโยงอ่ะเขาก็จะมีวงกลมให้ว่าเราเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยใช่ไหมคือถ้าคนรู้จักเราติดแล้วเราเพิ่งไปมาเราเสี่ยงเราเสี่ยงมากแต่ถ้าเราไม่ได้ไปเจอคนที่เขาติดเลยอ่ะเราเราจะแทบไม่เสี่ยงเลยเราอยู่แต่บ้านแต่ว่าแกแบบแกชอบเป็นไข้อย่างนี้อยู่แล้วไงลุมๆตัวลุมๆก็เลยอ่ะเพื่อความมั่นใจของแกตรวจก็ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตรวจอีก ตรวจทุกวัน
ทุกคนรู้ป่าวว่าโบซื้อเครื่องมาเนี่ยจะหมดแล้วนะในแพ็คหนึ่งอ่ะมันมีทั้งหมดยี่สิบห้าอัน แปดพัน บาทตรวจมาตอนนี้จะเหลือแค่ประมาณห้าอันแล้วเนี่ย
จะยี่สิบห้านาทีแล้ว
พี่เนมอร่อยมากมาชิมหน่อยทุกคน คือคำหนึ่งต้องมีทุกอย่างนะเนี่ยมีทุกอย่างในคำนี้นะ อร่อยมากอยากรู้ว่าทำไมตอนหนุ่มๆถึงไม่มีแฟนแบบทำไมถึงเลือกที่จะอยู่คนเดียว
เมื่อก่อนมันหล่อเลือกได้เนาะ
จริงปะแล้วเราก็เลยเลือกมาตลอดเหรอ
ลุงกินเหล้าเยอะเมื่อก่อนเพื่อนๆตอนเป็นวัยรุ่น
อืมน้อยคือตัวอย่างของคนที่กลับใจนะ
กินประเภทนอนชัก
แต่ก่อน นอนชักเลยเหรอ
นอน นอนหนำหลวง คลองหลอด
น้อยคือประเภทคนแบบนั้นจริงๆอ่ะคือแต่ก่อนไม่รู้จักกันเลยนะแต่ว่าเวลาไปต่างจังหวัดก็จะเจอแกบ้างยังไม่ชอบสุงสิงกับใครแต่ก็จะมีคุยกันบ้างแต่งงว่าเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
ออกจากห้องก็ประมาณสองทุ่มกลับก็นู่นน่ะแปดโมง
ออกไปไหน
กินเหล้า
อือหือที่ไหนใครมีเพื่อนเยอะเหรอ
ถ้าเมาแล้วมันไปได้หมด
ลุงน้อยแม่งน่ากลัวว่ะ
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเพื่อนๆอย่าไปทำตามนะอันนี้ลุง
อืม ไม่แต่ถ้าเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอะไม่เป็นไรกินไปเถอะแต่ว่าถ้าลุงน้อยเนี่ยเห็นไหมลุงน้อยทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะตั้งแต่ขโมยรองเท้าแล้วอะ
เดือดร้อนด้วย ไปนอนขวางก็จะกวาดถนนนะ
โห
ขนาดนั้นนะโบ
แล้วกลับเองเหรอรู้สึกไงตอนตื่นเช้ามา
อุ้ยอะไรวะ
โอ้โหนี่คือตัวอย่างของคนที่กลับใจ
เฮ้ย ตีห้านี่หว่าเนี่ยคนมากวาดถนนแล้ว
อือลุงน้อยกินเถอะอร่อยมากชีวิตนี่โชคโชนจริงนะ
เป็นอดีตเพื่อนๆ
ทุกคนโบขอ insert อันนี้ให้นะเนี่ยอันนี้คือซอสบาร์บีคิวนะทุกคนเขาไม่ได้สปอนนะแต่ว่าเอามาใช้แล้วโคตรดีเลยนะขายให้เลยเพราะว่าตอนนั้นนะโบลงไอ้ที่มันเป็นน้ำซุปอะไรเล็กๆลงให้เขาใน TikTok แล้วเขาบอกว่าขอบคุณมากเลยค่ะคือไม่มีลูกค้ามานานแล้วพอคุณโบลงแล้วแบบมีคนมาซื้อตามเราก็ดีใจเนาะแบบว่าได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเขาด้วยแล้วถามจริงอร่อยไหมอร่อยมากเขามีซอสบาร์บีคิวกับซอสน้ำดองอ่ะ
กำลังลุ้นอยู่ ไม่น่าจะมาเพื่อนๆห้าสิบสิบห้าสิบยี่สิบห้าแล้ว
ไม่มาแล้ว อือหือ ไม่เมนูนี้จะออกเป็นเป็นแนวฟิวชั่นเกาหลีฟิวชั่นไปเป็นยุโรปเกาหลียุโรปหน่อยๆ
ตายแล้วเพื่อนกินถ่านแล้วมั้งเนี่ย
เราต้องเขี่ยออก
กินมั้ย
ไม่
อืม
ต้องเขี่ยออกมันออก
อืม
ถามจริงๆอร่อยไหมชอบไหม อร่อยมากไอชีสที่ลุงน้อยงงเนี่ยไอชีสมันถึงชอบชีสเนี่ย
ชีสตัวนี้มันเค็มๆนิดๆนะเพื่อน
อือหือไม่ได้ปรุงอะไรนะ ทุกคนรู้จักคำว่าโคตรปะคุณท่านนึง
โคตรอะไรครับ
โคตรอร่อยอ่ะ อือหือเราพูดได้ครับคำว่า delicious
ๆฮะ
delicious แปลว่าอร่อยพูดซิ
ดีเครียดเครียด
โอเค นานที่เราจะมีแขกรับเชิญนะช่องเราอะ
ไหนคุณนำเสนอเมนูของคุณสิครับ
เมนูนี้นะคะเป็นเมนูกุ้งพันเบคอนนะคะแล้วก็มีฟองดูชีสแล้วก็มาม่าเกาหลีตรงกลางแล้วมีไข่โปะ
ชื่อว่า นั่นไหนฟองดูชีสอ่ะ ไหนชิมสิ
ต้องมีกุ้งด้วยดิโห
เอานี่
อือหือ
อืมถามจริงปะล่ะอยู่ด้วยนี่ใคร
บางคนอาจจะหมั่นไส้โบนะคะไม่เป็นไรโบเข้าใจ
โบหน้าหมันไส้จริงอะอร่อยมากอร่อยไหม
เออ มันออกแบบหวานๆด้วยละมุนละมุนเผ็ดๆแบบเค็มๆอื้อหือ
อืม แล้วก็หอมชีส
ใช่
อือหือ
แม่ละชีสยังแบบร้อนๆยืดๆนะ
อืม
โอ้โหขาวจั๊วะเลย
อือหือ
เขาเรียกว่าเป็นแพนเค้กชีส ดำๆเราไม่กินให้มันขูดออกได้
ไม่ใช่เล่นๆนะครับนี่
น้องๆครับดิฉันทำอร่อยมากครับ
เฮ้ยเอาจริงๆนะ พี่นี่ไม่ได้นั่งกินอย่างนี้ในช่องโบนานมากแล้ว
มากเลย
เออปกติ
ทำแต่อะไรก็ไม่รู้
ปกติจะอยู่แต่แบบข้างๆแล้วคอยแบบแย่งจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
ทำงานที่
สองปีแล้วมั้งไม่ได้มา
นั่นน่ะสิลุง
อืม ประมาณสองปีนี่ก็คือทำเมนู
นาน
welcome เลยพี่นินจะเป็นสายอิตาเลียนนะเป็นสายพวกฝรั่งอะแต่บัวเป็นสายยำ
เราจะเรา เราจะไม่ใช่ยำเท่าไหร่
ใช่แต่ส่วนใหญ่พี่นินจะไปช่องเฮียเพราะว่าเฮียเป็นไอชีสไง
ยำยำนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยทาน เฮียจะเน้นโปรตีน
ใช่ใช่
นะโปรตีนแล้วก็เป็นพวกแบบทำอะไรแบบยืดยืดแบบ
ชีสไง
อารมณ์แบบฝรั่งฝรั่งนิดนึงอ่ะ
ต้องเอาผ้า
นอนนี่ก็คือใส่เครื่องปรุงมันด้วยปะ
ใช่อร่อยไหมพี่พี่ว่าไงอ่ะหนูขายได้ไหม
อันนี้คือถามพี่นี่นะ
ใช่
หนูอ่ะ
ใช่หนูขายได้ไหมถ้าเราพูดคุยกันแบบนี้พี่นินหนูขายได้ไหม
หนูก็ขายได้
เบา
ต้องบอกว่าตอนนี้บ้านเรามีมาตรการไงบ้างทุกคนกินสมุนไพรหมดแล้วก็กินวิตามินซีหมด
ใช่
แล้วก็ดูแลตัวเองกันอย่างดีกินน้ำเยอะๆ
อืม
ตอนนี้คือสร้างภูมิอย่างเดียวเลยแล้วก็โบไปดูมา
กระชายกระชาย
ใช่
ช่วงนี้
แล้วก็ออฟฟิศพี่นินมีพนักงานใช่ไหมมานอนนี่หมดเลย
กักแบบแบบแคมป์เลยเข้าแคมป์เพราะว่า
คือถ้าใครไม่สะดวกมานอนก็คือ work from home ไง
เราไม่อยากให้น้องสุ่มเสี่ยง
ใช่
แล้วเราก็เป็นห่วงสุขภาพของทุกคน
ใช่
เราก็ให้สวัสดิการเลยครับที่พัก
ใช
ค่าน้ำไฟเอาไปหมดเลย
่ ใช่ใช่ใช่ทุกอย่างคือแบบงดเดินทางเลยอะคือเราไม่รู้ไงว่ามันมันมันจะอยู่คือคือเราไม่ได้อยู่คนเดียวไงบ้านเราคนเยอะถ้าไปก็ไปหมดอะคุณธนินมีอะไรจะพูดกับเพื่อนๆไหมคะ
ตอนเนี้ย กำลังอิ่มเอมกับรสชาติอาหาร
อร่อยจริงไหมถามจริง
อร่อย
ลุงน้อยอร่อยจริงไหมถามจริง
อร่อย
คือ รสชาติมันจะเป็นประมาณนี้ด้วยมาม่าเผ็ดที่เราทำใช่ไหม
อ่า
รสชาติมาม่าเผ็ดเราตั้งไว้ก่อนแล้วเราก็ใส่ไข่ดาวแล้วก็มีชีสแต่แต่ว่าชีสเนี่ยมันจะไม่ได้ชีสเค็มๆแบบทุกคนนะมันเป็นชีสแบบมอสซาเรลล่าที่มัน
ใช่
กินแล้วมันจะยืดสัมผัสมันคือความมันทุกคนแล้วต่อไปเนี่ยมันจะมีรสชาติของซอสบาร์บีคิวที่มันออกแบบหวานๆนัวๆถ้าทุกคนเคยกินซี่โครงอ่ะ
มันแบบ แต่ทุกอย่างมันออก อ่าใช่
ซอสแบบนั้นเลย
ทุกอย่างมันออกอย่างละนิดเนาะ
ผสมเข้าไปอย่างละนิดซอสบาร์บีคิวจะไม่ได้แย่งซีนมาม่ามากมันจะไม่ได้มีแค่ความเด้งกรอบของกุ้ง
มันมีอะไร
มันจะมีความชุ่มของเบคอนที่มันพันอยู่รอบๆและมีความเค็มป้ายลงไปด้วยซอสบาร์บีคิวนี่คือพระเอกเลยโอ้โหพอป้ายเข้าไปกัดเข้าไปรวมตัวกันกลายเป็นตู้ม
สุดยอดเราต้องเรียนรู้จากเขา อือหือ โกโก้คัน
โกโก้คันจบ
<laughs> ทุกคนบอกว่าเราต้องไปกันแล้วเอาจริง
ไป
ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะเราก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนอกจากเลิกแจกมังคุดแล้วไปซื้อวัคซีน
ครับผม ถูกต้อง
ประมาณนั้น
แจกวัคซีนเถอะ
โอเค ขอบคุณนะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปแล้วเพื่อนๆ
ทำอะไรอ่ะ
กินน้ำไหม
ไม่ได้ น้ำเรามีคนละขวดเลยนะทุกคน
เนี่ยเห็นไหมทุกคนบ้านเราเนี่ย
ใช่
โอ้โหเรื่องสุขภาพนี่คือแบบ
ไม่ได้เลยแต่ก็อยู่ใกล้กันนะอย่างเงี้ยก็คือติดแล้วนะแต่ไม่ให้กินน้ำร่วมกัน
ที่หนึ่ง ไม่อะไรเรากันได้เราก็ทานในบ้านเอาให้แบบไม่ลำบากใจ
ถ้าสองขีดก็วิ่งนะบอกไว้ก่อนโอ้อันนี้ขาวใสน่าจะปลอดภัยแล้วแหละ อ่ะทุกคนบ๊ายบายดูแลสุขภาพนะคะ